ส่วนอีกคนหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาคนสำคัญนายกิติศักดิ์มัทุจัดนั่นก็คือโอ๊ต ภาดานะคะหรือว่าภาดาบัวขาวซึ่งตอนนี้ก็ออกมาเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีนะคะว่าเป็นคนกลางเป็นนายหน้าในการติดต่อประสานงานระหว่างนายกิติศักดิ์แล้วก็บอยปกรณ์ในการซื้อขายรถกันนะคะก็ถือว่าออกมาเปิดเผยความจริงหลังจากที่มีการโพสต์ Facebook ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีพันล้านนี้นะคะหนึ่งในบุคคลเหล่านั้นก็คือบอยปกรณ์นั่นแหละเป็นพระเอกวิกพระรามสี่ที่เข้าไปเอี่ยวกับผู้ต้องหาคดียักยอกเงิน หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทของสจลนะคะเพราะว่าซื้อรถลัมโบกินีต่อจากผู้ต้องหาหนีคดีบอยก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีซึ่งตำรวจก็ตัดประเด็นนี้ไปนะคะล่าสุดนะคะโอ๊ต ภาดาเพื่อนชายคนสนิทของกิตติศักดิ์มัทุจัดผู้ต้องหาซึ่งเป็นตัวกลางในการซื้อขายรถหรูคันดังกล่าวก็เปิดใจกับไทยรัฐทีวียอมรับว่าตัวเองเป็นนายหน้าในการเจรจาซื้อขายรถกับบอยปกรณ์จริงเนื่องจากนายกิตติศักดิ์นั้นเป็นคนขอร้องให้ดำเนินการขายรถหรูคันดังกล่าวให้อย่างเร่งด่วนและพระเอกคนดังก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็มีการตกลงซื้อขายกันอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะแล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่เคยรู้เห็นหรือเข้าไปมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่ได้มาจากการฉ้อโกงของสถาบันการศึกษาแล้วก็ยังฝากขอโทษบอยปกรณ์ที่ทำให้เดือดร้อนและเสื่อมเสียชื่อเสียงด้วยค่ะฟังเสียงนายภาดาค่ะ
คุณกิติศักดิ์เขาบอกผมว่าหาคนมาซื้อรถให้หน่อยนะครับเขาบอกผมด้วยว่าต้องการขายด่วนพอปล่อยข่าวไปได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งคุณบอยก็โทรเข้ามาหาผมเองซึ่งก็มีการซื้อขายกันจริงครับก็ไปโอนกันที่ที่ขนส่ง มีการจ่ายเช็คกันจริงมีการจ่ายเงินมัดจำก่อนหน้านั้นแล้วก็วันโอนก็ไปโอนที่ขนส่งคนขายอยากหาคนซื้อคนซื้อมาผมก็ให้เจอกับคนขายแต่ว่า ผมคิดว่า เขาก็ทำถูกต้องนะครับคุณบอยเขาก็มาซื้ออย่างถูกต้องมีการจ่ายเงินมีการมัดจำอย่างถูกต้องคุณบอยเขาซื้ออย่างถูกต้องนะครับคุณบอยเขามามาดีเขาอยากได้รถ เขาซื้อด้วยเงินของเขาเงินของที่บ้านเขาก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่า อืม ผมคิดว่า คงไม่ถูกถ้าเขาจะต้องมามามา มามีเรื่องหรือว่าต้องมาชดใช้อะไรกับกับกับคดีตรงนี้ผมแนะนำเขามาให้เขามาซื้อแนะนำไปให้เขาซื้อกับคุณกิติศักดิ์ผมก็รู้สึกแย่เหมือนกันก็ เขาต้องรอดูว่าเจ้าหน้าที่จะจะทำยังไงนะครับยังยังไงก็ ผมก็ต้องฝาก ใช้คำว่าขอโทษแล้วกันผมก็ไม่ได้รู้ถ้าผมรู้ผมก็คงไม่ไม่ทำให้คุณบอยเดือดร้อนนะครับ
คือเมื่อวานนี้ใน Facebook ของนายภาดาบัวขาวชื่อว่าภาดาบัวขาวเป็นภาษาอังกฤษนี่นะคะก็ออกมาโพสต์บอกว่า Facebook ผมใช้งานได้แล้วหลังจากมีคนไม่หวังดีพยายามดึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับคดีตอนนี้ผมในฐานะผู้เสียหายขอออกมาชี้แจงเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่นำรูปผมไป ลงในภาพนี้นะคะแล้วก็ไปตั้งกระทู้ให้คนด่าเสียหายรวมไปถึงกลุ่มคนที่ทำแบบนี้ผู้คนมีสิทธิ์พูดหรือคอมเมนต์หรือวิจารณ์แต่ไม่ใช่เอารูปผมไปพาดพิงนะคะแล้วก็บอกว่าผมจะให้ทนายฟ้องกลุ่มคนที่นำรูปผมไปแชร์ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแล้วก็ยังฝากถึงสื่อมวลชนด้วยนะคะว่าต้องการติดต่อคือมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้เลยเนี่ยนะคะแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนายภาดาแล้วก็นายกิตติศักดิ์บอกว่าทำธุรกิจร่วมกันชื่อบริษัท
ครับ อืม
M Face Total Effect จำกัดนะคะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจครีมบำรุงผิวเครื่องสำอางก็มีความเกี่ยวข้องกันในส่วนเรื่องของธุรกิจแล้วก็เป็นคนสนิทนะคะออกมายอมรับแบบนี้แต่ว่ายังไงก็ต้องตามกันต่อว่า
ครับ อืม
เบื้องลึกตื้นลึกหนาบางนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรด้วย
อืม นะครับ